สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้เอาที่ลาได้มีโอกาส วันหยุดเนาะก็เลยแวะเข้ามาถามข่าวอาจารย์ตั้มวังดู่เพิ่นว่าเป็นจังไดแน่ดีขึ้นแล้วไป ก็ได้โยเกิร์ตกับได้นมเปรี้ยว บีทักเจนมาฝากเพิ่นแล้วก็น้ำเปล่าเนาะครับน้ำที่เป็นน้ำขวดโพลิตนี่แหละ
น้ำกิน
มาฝากแพ็คหนึ่งพอได้กิน บ่อยากให้ไปกินน้ำก๊อกอหย่างธรรมดาน้ำเพิ่นนะครับ ก็เลยซื้อมาฝากเพิ่นแพ็คหนึ่งแล้วก็ นมเปรี้ยวแล้วก็โยเกิร์ตน้ำ เดี๋ยวไปเบิ้งอาการนำกันนะครับพี่น้องว่าเป็นไงตอนนี้ผมก็นั่งเถียงน้ำอาจารย์แล้วเพิ่นกินข้าวอยู่ครับ <laughs> ครับ ไปเบิ้งอาการนำกันเลยครับเดี๋ยวสินั่งคุยเล่นคุยหัวกันอยู่นี่แหละครับ
สวัสดีครับ แม่พี่น้องกินของกันครับ
อาการดีขึ้นตัวอาการซุมื้อ
ครับกินเขาได้
กินข้าวได้หลายกว่าเก่าแล้วก็
นอนหลับ
นอนหลับดีมีไข้มีหยังบ่อาจารย์
มันมีไข่ครับตอนนี้ไข่มีเครื่องพ่นออกซิเจน
โอ้นี่เนาะ
ที่พี่บอยเอามา
มันใส่ได้โดนไปไหนละบาดนี่โอ้หลายอยู่ต้นแม่ออกซิเจนน้ำ
ซื้อมาให้ แพง แพงครับตัวนี้
บ่มันใส่ได้โดนปานใดหั่น
เป็นที่ใส่เป็นแบตเตอรี่เป็นถ่านครับผม น้ำเขาเติมเอา
เออ
สั้นเนี่ย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วกินข้าวซะก่อนมันกินข้าวว่าแซ่บ <laughs>
กินกัวลาบ
หัวลาบ
กินดิบกินดิบบ่ได้อยากกินดิบอยู่ เอายังบ่เซามันขะลำครับ
บ่มีไข้ที่ไอกับบ่ไข้มีดอกที่ซุมื้อนี่
ไอ้บ่มีสองมือแล้ว
โอ้ดีดีดีขอตาขอตา
ไอ้นี่หน่อย
ก็เซฟเจ้าของเอา
ไอ้นี่หน่อยแล้วก็
บ่ต้องกัน
มีทางบริษัท
ห่างๆหมู่ห่างๆพวกไปซะก่อนเดี๋ยวมันดีขึ้นเดี๋ยวจังว่ามันหายพุ่นล่ะจังว่ากัน
บริษัทที่ KL ส่งยามาให้
บ่
แผงละ990 บาท
ที่อาจารย์เล่าลงคลิปมื้อนั้นบ่
ครับ
ดีเนาะได้กินยาตัวนั้นเราเซาไอเลยบ่อาจารย์
กินยาของพี่บอยที่ซื้อมาให้ผมแผงละ แพงนี่แพงแพงครับ
นั่นแหละด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเห็นบ่อาจารย์เรา
ไม่อยากรบกวนเพิ่น
หาใส่บ่ได้ได้แบ่งสิ รักษาเจ้าของเอา เฮาก็ต้องรู้จักเจ้าของนำว่าเจ้าของกำลังเป็นอิหยังอยู่ตอนนี้ก็ save เอา
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดูแลเด้ครับเพิ่นก็มีงานของเพิ่น
แม่น
กาแค่บ่ทหารบ่หลายอย่าง
หลายอย่าง ทั้งอาจารย์ตั้มเราก็อยู่แบบอิสระแบบอากาศปลอดโปร่งดีครับอยู่สวนมีเสียงนกเสียงหนูร้องอย่างนี้ยิ่งทั้งกลางเว้นทั้งคืนแล้วอยู่นี่
อยู่เดี๋ยว
<laughs> อยู่กับธรรมชาติ ซ้ำฤาษีตนหนึ่งแหละครับตอนนี้ <laughs> อยู่เงียบๆ มีโอกาสว่างๆก็หยิบสมมุติปากกาขึ้นมาเขียนเอาคือได้เป็นเพลงเป็นหยังไว้
ครับมื้อนี้ก็จะแต่งเพลงให้อาจารย์
ได้ประวัติเพิ่นละไปได้ประวัติเพิ่น
ได้ครับ รออาการดีมันนี่มันดีหรอก จังมัน
ว่าแต่เฮาบ่ไอบ่หยังเสียงเงียบๆเสียงนกเสียงกาจั่งซี้มันสิมีสมาธิอยู่ ว่าแต่อาจารย์บ่ไปฟุ้งซ่านในสมองเจ้าของแนวใดมันบ่ดีบ่งามอย่าเอามาคิดใส่หัวเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
ตัดมันออกไปซะก่อน จังซี่ล่ะครับเป็นห่วงเป็นใยได้อาวทิดหล่านี่บ่แม่นว่าฮู้จักกัน มื้อหนึ่งสองมื้อเด้ครับอาจารย์ตั้มฮู้จักกันมาโดนแท้กันเด้ครับแสดง
โอ้จากกันโดนครับเป็นปีแล้ว
MV นำกันก็หลายเพลงอยู่เด้อ
ปีแล้วแสดงหนังกัน
แสดง ละครสั้นนำกันก็ได้แสดงครับอาจารย์ครับอาจารย์ตั้ม อาวทิดหล่า ฮู้จักกันมาโดนแล้วล่ะ ก็เป็นห่วงเป็นใยกันก็จังซี่ล่ะครับ
ซอยเหลือกันหลายอย่าง
ครับ
โอ้เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้
กินเผ็ดบ่ได้โอ้ยมันแซ่บเห็นได้บัดมันแซ่บก็สิกินตัวเห็นบ่
มันแซ่บ
เสลดแต่ยังมีหลายบ่เสมออาจารย์
บ่
ไอก็ไอคอกๆแคกๆธรรมดาแหละติ
แซ่บคือกัน แม่นๆผมไอธรรมดา
ครับมันก็สิค่อยดีขึ้นละกันว่าถ้าเฮาบ่ไป ว่าแต่อาจารย์บ่ไปคิด
เพราะว่า
ฟุ้งซ่านอิหยังที่มันเปลียงสมองอย่าเอามาคิดแท้ คิดเรื่องเพลงเรื่องหยังไว้พุ่นเฮาสิเขียน
คือเที่ยงก็ ไอยาวเลยครับ ไอยาว
เรื่องเทียมาก็มาเป็นชุดเลยเห็นบ่
ไอแบบหายใจบ่ออกเลย
มาแบบเป็นชุดเลยเห็นบ่กันมา
แบบ สเปรย์ที่เครื่องขวดเนี่ย
โอ้
ไอแบบไม่ได้นอนเนี่ยครับ ไอทรมาน
แต่ว่าบ่ไอสองคืนแล้ววันเถาะ
สองคืนหรอก แต่เงียวนี่
เหี่ยวดูบ่
ครับเจอสามขวดก็แจ้ง เพราะว่า สังเกตอาการเจ้าของว่าเป็นหยังก็เงียวใส่ขวด
ไว้อย่าไปเหี่ยวใส่ทั่วทีบเด้ออาจารย์
เพราะว่า หนึ่ง เป็นโรคติดต่อครับ
แม่น
เราไปเงียวแถวนี้ก็ไม่ได้
บ่ได้บ่ได้ต้องใส่ขวดเดี๋ยวเฮาจังไปขุดหลุมจำหน่ายมันเอา
แต่ว่าถ่ายคลิปถ่ายอย่าง มีหมองอิ่มนะครับ
โอ้
มีหมองกินขยงขยะ
ไอ้โอวัลตินนั่น ที่หมอเพิ่นห้ามก็จะไปกินเด้ออาจารย์
โอ้หมูโอ้กินไม่ได้แล้วครับ
จังว่าผมว่าโยเกิร์ตสิซื้อมานี่บ่ฮู้ว่ากินได้บ่มันเขาแถมมานำกัน มันถุงนั้นมัน100เนาะมันสิมีนมเปรี้ยวกับอันโยเกิร์ต
โยเกิร์ตมันเป็นนม เปรี้ยว น่าจะได้ คือของมักผม
ว้า เดี๋ยวเราถามอาจารย์เบิ่งก่อน
เดี๋ยวมันจะกินนะ
มันมีปัญหาเด้อ เพิ่นว่าโอ้ยเอาที่ลาวอะไรมาให้อาจารย์ตั้มกินอีกนี่เป็นอะไรอีกเนาะปัจจุบันเด้อ อันนี้เว้าเล่นนะครับเด้อเว้า
ไว้กินแรงอีกอ่ะ
อาจารย์นี่เว้ากันแบบว่าหามาให้อาจารย์ต่ำแล้ว โยไว้แล้วก็เดี๋ยวให้สอบถามอาจารย์เป็นก้อนกินได้ก็จังกิน ผู้คน
เป็นนมเปรี้ยวกินอยู่เนี่ย
เว้ากับหมอ
นมเปรี้ยวกิน ภายในครับ
นมเปรี้ยวนมจืดหยังสิได้อยู่เนาะ
นมจืดไม่ค่อยกิน
นั่นล่ะก็โอวัลตินที่หมอเพิ่นห้ามกันจะใส่กิน มันหวานแห้ง เพิ่นได้ออกซิเจนมาเด้อ ไอ อาจารย์บอยเพิ่นซื้อมาให้อาจารย์ตามเพิ่นได้ใช้ พอสิช่วยหายใจได้อยู่บ่ย่ำ
มีเครื่องวัด ออกซิเจน ยามหายใจไม่ได้ก็วัด
มันอยู่วัดคาเท่าใดล่ะท่านฮู้จักบ่อาจารย์
รู้จักครับ
อันปลอดภัยมันอยู่คาเท่าใด
ปลอดภัย60ขึ้น 60 ค่าออกซิเจน
อ๋อ อ๋อ อืม
60 70
อืม
แต่นี่มัน90กว่า97
อืม
แต่ว่าหัวใจนี่เต้นเร็วอยู่
โอ้มันวัดหัวใจนำบ่
ครับผม
มันหูอยู่ในอันนี้บ่ตัวเลขนี่บ่
เมียนครับหัวใจ129
โอ้มัน
คนธรรมดาก็
เอา
101สินะ
ติดโตไว้รถห้าแท้เจ้าของ
112
หันใจบ่อิ่มอึดอัดขึ้นมาก็ตั้งเสียบปั๊บรถ <laughs> สิได้ฮู้ว่ามันเป็นอิหยัง
ครับ
อืม
ใช้คนซื้อเสียใหม่
บ่
โอ้200ว่าซั่นโอ้ย
โอ้มันซื้อเสียมีอยู่ห่อมาให้กัน
บ่เคยใส่ รับส่ง ใส่ได้
ใช่ขวัญนี่เกิดรุ่นอาจารย์ต่ำปะเกิดรุ่น
เป็นน้องฮักครับเป็นน้องเลยเหรอ
อืม อืม
เป็นน้องเลย
เออเพิ่นห่วงอ้ายชายเพิ่น
ว่าเป็นไอ้ขวัญเป็นน้องเป็นน้องฮัก
หาซื้อเสียแพงๆมาให้อ้ายนุ่งคือดอกใช่ขวัญเล่านี่
บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่กัน
อืม อืมอืม
ใช้ขวัญนี่เป็นผู้เก็บเงิน
เออนั่นล่ะ
ถ้าผมมีเงินผมก็ให้ใช้ขวัญ
ให้
บริหาร
จดยอดไว้เอา
ก็บอก
เอาเยี่ยมเราวันนี่
นี่นะครับ
เอาสิไปใส่
เอาตั้งไว้นี่
อืม อยู่ไกลกันอยู่เด้อครับพี่น้องนี่อยู่ไกล <laughs> บ่แม่นว่าอยู่ไกลๆกันเด้อ อืม จังซี่แล้ว
ถ้าเขาใกล้กันก็ใส่แมส
เออใส่แมสใส่หยังเอาอุ้ยเดี๋ยวเอาผ้ายางเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเด้อ
บ่เป็นหยัง
แดดลมลมตกครับพี่น้องตอนนี้
บ่มีหมู่เว้า
เออ มันเอามาน่ะเว้าบ่เศร้า <laughs> มันมีได้เว้าหลายได้กันเอามา <laughs> เออ โอ้พุ่นทิศา ทิศากับอีหยังก็พุ่นของเราซื้อหยังก่อ บ่อันผู้มาผู้ว่าเจ็บนาไหม
หมอเปียม
เออเปรมบ่ ทิศากับเปรมเพิ่น กำลังเริ่มพัฒนา บ่อเลี้ยงปลาแล้วครับนี่เริ่มลงมือแล้วตัดหญ้าตัดหยังออกเห็นต้นบักนาวต้นไม้ขึ้นแล้ว ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นฟังๆไปเฮ็ดเป็นบ่อๆไปมั่งซ่อมเบิ่ง สิละครับบรรยากาศ บรรยากาศกระท่อมสาวเมินบอกเขาว่า เถียงนาน้อยควายนางคือกระท่อมสาวเมินอาจารย์ <laughs> บรรยากาศดีนะครับอยู่นี่มีเสียงนกเสียงหนูเสียงหมูเสียงไก่เสียงกาฮ้องให้ฟังซุมื้อล่ะอยู่นี่บรรยากาศดีไผ่กำลังงามครับ อุ้ย บ่มีหยังดอกก็ไอ พี่น้องมื้อนี้ก็แวะเข้ามาพอดีเลิกงานมากเลยแวะมาขายเลยมาหา อาจารย์ตั้มเพิ่นมาถามข่าวเพิ่นว่าเป็นจังไดแน่ ดีขึ้นครับดีขึ้นบ่ไข้ไอ แล้วก็บ่มีไข้ ไข้บ่มีบ่ไอบ่หยังพะนะ ก็ดีแล้วดีแล้ว เอาบ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้องเลยนี่ ก็สิเอาส่ำนี้สักวันคลิปนี่ เดี๋ยวมื้อแลงก็จังว่ากันใหม่ถ้าเที่ยมีหยังดีๆ ก็ฝากพี่ฝากน้องซอย ติดตามกดแชร์กดไลค์เอานะ ได้ขึ้นเพิ่มขึ้น หลายเติบพุ่นแล้วเขามาหาอาจารย์ <laughs> โอ้เขาเฮ็ดแบบนั้น ดูดสูบเอาบ่ มันดีขึ้นว่าเวลาเขาสูบเข้าไปแล้วอาจารย์ หันใจโล่งเลยเห็นปะ เดี๋ยวเลย ตัดผมออกโกนหนวดโกนหยังออกดีๆ รอๆตัว ควันมันหลายสมัครควันดิ เอาสำหรับช่วงนี้สำหรับครับอาจารย์ฝากน้ำแน่
ครับฝากช่อง อทิดหล่าได้ครับ
อทิดหล่า JB channel เฮานี่ละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้นำแน่
กำลังใจผมนำแน่ เป็นกำลังใจเอานำ
ครับ
เราก็เปลี่ยนอาชีพหลายอย่างครับ
<laughs>
ก็เป็นยูทูบเบอร์มันอีกครับ ผมมันจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างเดียว
มีงานนำ มีงานแนวอื่นนำครับ บ่ได้ขับแท็กซี่ เซาขับแท็กซี่แล้ว
ออกซิเจน
เอาสำหรับที่นี้สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ